ไปต่อกันที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ค่ะ เปิดศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย ให้ประชาชนเข้าศึกษาดูงานและก็เยี่ยมชมศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พันเอกณัฐชัยปัญญาใสผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะได้จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตให้การต้อนรับประชาชนจากตำบลผาน้อยอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยจำนวน 30 คนค่ะไปศึกษาดูงานภายในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมการใส่ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าค่ะ
นอกจากนี้ครับยังได้แจกจ่ายพันธุ์ปลานิลให้กับประชาชนที่เข้ามาเบิ่งงาน 60 ถุงจำนวน 30,000 โตเพื่อไปปล่อยในแหล่งน้ำสาธารณะไว้เป็นอาหารและก็ไปเป็นอาชีพเสริมพร้อมนะครับเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทั้งสร้างความมั่นคงด้านแหล่งอาหารพร้อมนะครับรวมถึงให้ประชาชนเพิ่งพาเจ้าของได้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ไปที่